ความฮักกะแพ้ฟุตบอลกะพ่ายย้อนโตใส่เสื้อ Liverpool นี่แหละ โตไปถอดออกซะ อีหยังอีหยังมันจังสิดีขึ้น
เอาละครับผมก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว FC Mobile ทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SINNE FT นะครับวันนี้ก็ จะมาเล่นเกม FIFA 2016 ให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นเกมเก่าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นล้างแค้นให้ทีมเพื่อนรักนะครับ เราก็หาทีมกันก่อนนะครับตอนนี้ที่อังกฤษอยู่ไหนเนี่ย วันนี้ใครเจอแล้วเราก็จะเล่นเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วนี่ไง โอเคนะครับเราก็กดไปเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เพราะว่าจะ มาเล่นแก้แค้นให้ทีมเพื่อนรักนะครับ วันนี้เข้ามาในเกมเป็น
Tyler here along with Alan Smith.
ที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เริ่มเป็น
These two sides have agreed to play each other in a friendly game and hoping to get some positives out of it.
ฝ่ายเคลียร์ก่อนนะ
Yeah, and you look back on the matchups between these two sides, there have been one or two feisty encounters.
รู้สึกว่า จะกระตุก มากเลยนะครับตอนนี้
There's some rivalries out there, and it might be quite tasty.
โอ้ให้ คนให้ส่งตัวใกล้ๆนะครับ แต่มันไปส่ง ตัวนู่นเลย อ้าวใครซวยแบบนี้
Good forward play from them.
อ้าว
Dangerous moment. Got to be.
โอ้โห
Beautifully placed
โดน
into the corner of the net.
เปิดเร็วนะครับลูกนี้
So after the goal, and the shot's off, just wide of the target.
โอ้โหไม่เข้านะครับลูกนี้
Be a goal kick.
เฮ้ยใครซวยแบบนี้ โอ้โหไปชนเขามึงยังจะล้มด้วยอยู่เหรอ
Straight in sharply. Read it well, got in there quickly. What a chance here. Oh, that's a decent try, just past the frame of the goal.
โอ้โห เกือบครับ ไอ้เหี้ยเกือบโดนลูกศอก
In a goal, goes for goal.
ยิงนะโอ้โหไม่เหลือขี้นะครับลูกนี้
And the goal gives them the equaliser.
กลับคืนสู่เกมนะครับทีนี้ เข้าบอลนะเพื่อน
Support arriving to the left, gone in strongly.
โอเค ปึ๊บนี่ ขึ้นไปเพื่อนสวย
Chance for it. Could it be?
ยิงนะโอ้โห
Dives away the keeper.
โกปัดได้นะครับ
Keep it out.
เปิดเข้ามาลูกนี้โมไม่ถึงนะ
Well, that corner hasn't led to anything. Disappointing.
วิ่งหนีบอลด้วยนะเมื่อกี้ โอเค อ้าว ตัดบอลได้ไม่มีใครเข้าไปเอาบอลนะ ไอ้ชิบหายเอ้ยมึงยืนดูบอลอะไรกันนะ
Oh, lost possession here. The corner
เฮ้ยเฮ้ย
opportunity here.
ปิ้ว
He goes for goal.
โอ้โหปัดได้ยังไงวะ
That will be
นึกว่ามันจะยิงเข้าเหลี่ยมนะเมื่อกี้
disappointing for them, that corner. What a chance!
ไอ้ชิบหายเอ้ยไม่ยิงนะ พวกมึงนี่ใช้โอกาสไม่เป็นนะ
And he shoots. Easily within the goal.
พลิกโอกาสไม่เป็นวิกฤตนะครับตอนนี้
Trouble when the ball gets to here.
ปึ๊บแล้วนี่กดลอก
And now can he score?
ยิง
In with
ซ้ายไม่เหลือนะครับลูกนี้
goal!
แอนโทนีครับ
Moyes taking over at Manchester United.
เฮ้
What an interesting time.
ยมาว่ะ
Chance! Got to be. Goodness me, it's hit the post.
โอ้โห
Which way is he going to go now? Support on either side. Great chance. Hit the shot.
ยิงอีกนะติดบล็อก
Excellent block by the defender. Oh, the defender opportunity to cross it now. And the shot's on.
โอ้ ไม่เข้า
Quality the goalkeeper.
อย่างนั้นเลย
What a chance here. Oh,
ยิงนะโอ้โห ลูกนี้
splendid goal here.
ลูกที่3นะลูกนี้
Back again.
โอ้ จะเล่นบอลโยนนะเพื่อน ดักได้นะ ครับ
This referee's got a good perception when and when not to play the advantage.
แอนโท นี
He's chosen to play it here.
สับ ขาครับลูกนี้ เลี้ยงเข้าไปข้างใน
And he takes the shot.
ยิงด้วยซ้ายบล็อก
That's a great block.
อ้าวใครช่วยแบบนี้ ใคร ช่วย
Chance for it.
โอเค
That's given away possession.
กองหลังระเบียด ได้นะครับ ส่งตรงล่างนี้โอเคสวยนะ หลุดเลย
Here's the opportunity. Oh!
โอ้โหมึงยิงติด เซฟได้ไงวะ
Corner.
จะจอขนาดนี้มึงยังติดเซฟอยู่เหรอ
Disappointing for them, that corner.
โหม่งไม่ได้แล้วไปจบๆไปครึ่งแรกอะ
Forward there.
อ้าวกระเป๋าจบมีลูกที่4แล้วเนี่ย
Here he is with a chance.
โอ้โหมึง ลากอะไรขนาดนั้น วะ
Saw that pass coming. It was a little dink. Well, that corner hasn't led to anything. Disappointing. And he shoots.
ยิงแปรนะโปไม่เข้า
Goalkeeper in the firing line.
นะ อะไรวะมึงชะลออะไรของมึงอะ
That's one back.
ยิงนะครับลูกนี้
Goal. Just one of the
โอ้นึกว่าเข้านะ ไม่เข้าได้ไงวะ โอ้โหสวยนะลูกนี้
dangerous moment.
สวยจัด
Here's the chance.
โอ้มึงยิงออก
Good play, this positive play to try and increase.
กูเชื่อมึงเลยนะ แล้วไม่วิ่งไปตรงกลางนะเพื่อน
Natural finisher, this guy, looking for another goal.
คาเซมิโร่ยิงไม่เหลือนะครับดูนี่
Could get his cross in now. This is the chance. Shots on here. The goalkeeper's shown his strength there to keep that tough shot out. A huge sigh of relief from the keeper. And it will go into the middle now. And it's bounced back off the post. Well, they have scored here. And they're keeping their heads up. That's a wonderful pass. Here's the shot. Such quality in the build-up and a brilliant finish.